The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ ก็เป็นรายการที่ผมจัดในทุกวันพุธนะ จะให้ความรู้หรือว่าแบ่งปันข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ OKR นะครับ วันนี้ยังคงเป็นเรื่องคำถามนะครับ ที่ได้มีผู้ที่สงสัยแล้วก็ได้ทำ OKR ได้สอบถามกันมานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับคำถามแรกสำหรับวันนี้คือ OKR ใครคือผู้รับประโยชน์ที่แท้จริง ตัวเราได้อะไรบริษัทได้อะไร ผมว่าเป็นคำถามที่ดีมากนะ เราเข้าใจว่าคนถามเป็นพนักงานนะครับ ใครได้รับประโยชน์ที่แท้จริง ผมว่าได้ทั้งคู่ ถ้าทำถูกต้อง ท่านถามว่าตัวเราได้อะไรเนี่ย คือ OKR เนี่ย ถ้าทำได้ถูกต้องเนี่ย เราควรจะมีอิสระ ระดับหนึ่งเลยในการออกแบบ Objective and Key Result นะ ซึ่งพอเราได้รับอิสระ เราได้เลือกในสิ่งที่เราอยากทำ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็จะมีโจทย์ว่ามันต้องสอดคล้องกับ OKR ขององค์กร ผมเชื่อว่าตัวเราจะได้ในเรื่องของแรงจูงใจภายในที่จะเพิ่มสูงขึ้น อย่างน้อยๆมันก็ต้องดีกว่าการที่จะถูกบังคับให้ทำอ่ะ เวลาก็ถามว่าเราจะทำอะไรที่เราคิดว่าเราอยากทำลองเสนอมันซิเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วถ้าเกิดเราได้ทำสิ่งนั้นจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าการทำงานจะสนุกขึ้นเลยนะ เหมือนกับว่าผมได้คิด product ใหม่ให้กับองค์กร ผมได้หาวิธีการลดต้นทุนให้กับองค์กร แล้วก็ได้รับคำชมเชย อันนี้คือสิ่งที่ตัวเราได้ บริษัทแน่นอนครับ บริษัทที่เต็มไปด้วยพนักงานที่มีแรงจูงใจภายในที่จะร่วมแรงร่วมใจกันนำให้งานประสบความสำเร็จเนี่ยได้แน่นอนครับ ผลลัพธ์ ผล การปฏิบัติงาน ความพึงพอใจของพนักงานเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เพราะนั้น ท่านถามว่าใครคือผู้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ผมคิดว่าทั้งสองฝ่าย เพียงแต่ว่ามันต้องใช้อย่างถูกวิธีเท่านั้นเองนะครับ คำถามที่สองสำหรับวันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ OKR เหมาะสำหรับใคร และได้ประโยชน์กับพนักงานอย่างไร ไอ้ส่วนของได้ประโยชน์กับพนักงานอย่างไรได้ตอบไปแล้วเนาะ เหมาะสำหรับทุกคนนะที่มีความชอบหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีมีจิตใจที่เปิดกว้างในการรับสิ่งนี้ ผมเข้าใจว่าเวลาเราทำอะไรใหม่ๆเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีข้อสงสัย อาจจะไม่ค่อยไว้วางใจหรืออะไรก็ตาม คือถ้าเกิดท่านนำนำ OKR มาใช้อย่างถูกวิธี ถ้าไม่ได้เอานำไปประเมินพนักงาน ไม่ได้เอาไปให้เกรดพนักงานเนี่ย ผมเชื่อว่า ความลังเลสงสัยพวกนั้นเนี่ยมัน มันมันมันจะน้อยลงอะนะ แล้วก็ลองทำดูก่อนครับ ผมคิดว่าคนที่มีจิตใจที่เขาเรียกว่า growth mindset นะนะ คือ เอ้ย มันก็น่าจะช่วยเราได้ลองดูนะครับ แล้วมันถ้ามันช่วยได้มันก็จะ work จริงๆนะครับ ท่านนี้ถามมาเรื่องการประเมิน ซึ่งเมื่อกี้ผมก็พูดไปนิดนึงแล้ว การประเมิน OKR มีผลอย่างไรต่อ performance พนักงาน เราไม่ได้ใช้เอา OKR มาประเมินผลนะ ผมผมเรียนอีกรอบหนึ่งก็ได้สำหรับท่านที่สนใจอยากจะไปอ่านฟังรายละเอียดในย้อนหลังกลับไปดูนะในรายการทุกวันพุธในช่อง Nopadol's Story เนี่ยรายการ OKR Weekly เนี่ยมันมีตอนหนึ่งที่พูดถึงการประเมินกับ OKR เลยนะครับ แต่มันไม่ได้มีผลกับ performance นะแต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่กล้าทำ OKR ท้าทาย คนที่ไม่กลัวความล้มเหลว คนที่กล้าคิดอะไรใหญ่ๆ คิดอะไรที่มันน่าตื่นเต้น มักจะเป็นคนที่เป็น talent คือเป็นคนที่มีความมีศักยภาพแล้วกัน มีความสามารถ แล้วโดยธรรมชาตินะ คนที่กล้าอะไรแบบนี้ก็มักจะมีผลการประเมินที่ดี ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ลิงก์กันแบบว่าใครได้ OKR เต็มร้อย คนนั้นได้ A อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ท่านนี้บอกว่า OKR ไม่เกี่ยวกับการประเมินผลนะแสดงว่าท่านเข้าใจนะครับ แต่จะมีผลอย่างไรหากทำสำเร็จ มันจะเป็นผลลัพธ์ทางจิตใจครับ ที่เราเรียกว่า intrinsic reward หรือแรงจูงใจภายใน มันเหมือนเวลาท่านทำอะไรแล้วมันมันทำสำเร็จอะท่านท่านอาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นนะแต่ท่านมีความภาคภูมิใจในงานท่านมาก แล้วถ้าเกิดองค์กรใช้ได้ถูกวิธีองค์กรก็จะได้ให้การยอมรับท่านเลยว่า คนนี้ปรบมือให้หน่อย คนนี้นี่สุดยอดมากเลยนะ ที่แบบคิดวิธีใหม่ๆแบบนี้ได้ เนี่ยครับคือคือผลที่ท่านจะได้รับครับนะท่านท่านนี้อาจจะสงสัยนะบอกว่าจริงเหรอที่หัวหน้าจะไม่นำเอา OKR มาประเมิน ก็ต้องบอกว่าควรจะจริง ถ้าไม่จริงระบบ OKR ที่เราคุยคุยกันก็จะล้มเหลวนะครับเอออันนี้เป็นเป็นแนวคิดที่แบบผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคือ ถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่มีความกระตือรือร้นที่จะทำควรทำอย่างไรดีอ่ะผมผมสำหรับความเห็นผมนะ อย่างแรกนะ อย่าไปบังคับ คือถ้าเกิดท่านบอกว่าเขาไม่กระตือรือร้น แล้วท่านบอกว่าต้องทำต้องเขียนแล้วก็ไปเขียนให้เขาอย่างนี้ไม่ work พยายามชี้ให้เขาเห็นว่าการเขียนเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลยเนาะแล้วทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วเราต้องทำตามอย่างนั้นจริงๆนะ ต้องต้องถามว่าทำไมเขาถึงไม่อยากทำมันมันทำให้ชีวิตเขาแย่ลงยังไง เพราะเราเปิดโอกาสให้เขาคิดเนี่ยคือคืออย่างที่ผมเรียนมาทุกรอบหรือเกือบทุกสัปดาห์เลยอะ OKR มันคือการทับซ้อนระหว่างสิ่งที่เราอยากทำกับสิ่งที่องค์กรอยากได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าไม่ไม่ไม่กระตือรือร้นก็แปลว่าไม่มีอะไรอยากทำเลยใช่ไหมอารมณ์เป็นแบบนั้นหรือเปล่าบางคนบอกงานเยอะอยู่แล้ว ก็ผมก็ให้ทำงานนี่แหละครับ ผมไม่ได้ให้ OKR ไปทำเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงานนี่ครับ ก็เป็นเรื่องงานเนี่ย งานเยอะเนี่ยตั้ง OKR ทำให้งานมันน้อยได้ไหมล่ะ งานนี้มันต้องใช้เวลา สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์ ให้มันเหลือ สี่ วันได้ไหมล่ะทำ OKR แบบนี้เลยมันจะได้ไม่เยอะไงนะครับ อารมณ์อารมณ์ของ OKR จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับ ถัดไปครับ มีวิธีจูงใจให้ทีมอยากทำ OKR อย่างไรบ้าง มีสูตรสำเร็จและแนวทางอย่างไร จริงๆ ถ้ามันมีสูตรสำเร็จแบบ หนึ่ง สอง สาม แล้วทุกคนชอบทำประสบความสำเร็จได้ก็ดีสิ คือมันมันอาจจะไม่ได้มีshortcut แบบนั้นนะ แต่มันไม่ได้แปลว่ามันทำไม่ได้นะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมอยากจะเริ่มต้นจากการสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนว่า OKR มันคืออะไร แล้วมันช่วยเขาได้ยังไง หรืออย่างน้อยๆให้เขาปลดความกังวลใจลงไปนะครับว่ามันไม่ได้ทำลายเขาอะ เปิดใจคุยกันเลยฮะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่อยากทำ ถามว่าทำไมเขาถึงไม่อยากทำก็เดี๋ยวพี่มาประเมินผมเคลียร์เลยฮะว่าไม่ได้เอามาประเมิน งานมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยแล้วต้องทำ OKR เพิ่มก็ก็ถ้าเกิดแล้วท่านงานเยอะอยู่แล้วอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะ ท่านก็ทำ OKR ทำให้งานมันน้อยสิทำได้ไหมอะให้งานมันง่ายขึ้นให้งานมันเสร็จเร็วขึ้น แล้วท่านก็จะสบายขึ้นด้วย อะไรที่ท่านเกลียดท่านไม่อยากทำใช้เวลาตั้ง สอง สัปดาห์ให้มันเหลือ สอง วันทำได้ไหมอะ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราตั้ง OKR แบบนี้มันจะทำให้เราแย่ตรงไหนอะ ถูกไหมครับ ยกเว้นว่าท่านไปตั้ง OKR ให้ลูกน้อง มันเป็นการเพิ่มงานให้ลูกน้องอันนั้นน่ะใช่ อันนั้นน่ะจะกลายเป็นงานเพิ่มที่ลูกน้องก็จะรู้สึกว่าแย่ฉันไม่ได้คิดเลย ผมถึงบอกว่าจริงๆ เราเป็นคนเขียน OKR เองอะครับเราถ้าเราเขียนในสิ่งที่เราอยากทำอะเรามักจะไม่ต้องบ่นว่าไม่อยากทำถูกไหมเพราะไม่ไม่อยากทำมันก็ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ผมเข้าใจว่าความยากในการทำงานคือบางอย่างเนี่ย มันมัน คือมันก็อยากทำหลายเรื่อง แต่ว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับสิ่งที่องค์กรอยากได้ไง คืออันนั้นเราก็ต้องละไว้อันนั้นเป็นเอาไว้ไปทำ OKR ส่วนบุคคลไปนะครับ แต่ถ้าเป็น OKR เรื่องงานมันก็ต้องตอบโจทย์ หรือบางทีมันเป็นสัญญาณนะ อันนี้อันนี้พูดต่อนะว่ามันอาจจะแปลว่า เราอยู่ผิดที่ผิดฝ่ายผิดแผนกผิดงาน ถ้าถ้าถ้าท่านหางานที่อยากทำไม่เจอเลยนะ ในบทบาทที่ท่านเป็นอยู่เนี่ย ก็ต้องสืบค้นคุยกับตัวเองดีๆ ครับว่าเฮ้ยเราอยู่ผิดฝ่ายปะวะหรือแม้กระทั่งผิดที่ทำงานหรือเปล่า มันไม่มีอะไรที่เราอยากทำเลยอะนะแต่ว่าผมเชื่อว่าต้องมีบ้างแหละนะครับ เออนี่คล้ายๆกันนะครับ มีวิธีสร้างแรงจูงใจอย่างไร พนักงานคนอื่นๆทำความให้ความร่วมมือคล้ายๆกัน คือเราต้อง ต้อง ชี้แจงให้เขาเข้าใจ เปิดใจคุยกันนะครับ worst case scenario สำหรับผมเนี่ยนะ คือทำแล้วก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็เหมือนไม่ได้ทำอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับ ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียหายครับนะ ขอคำแนะนำการประยุกต์ใช้และดึงดูดให้อยากทำต่อไปแล้วนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ประยุกต์ใช้ ก่อนที่จะใช้เป็นเราต้องศึกษาก่อนนะครับ วิธีการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานมาร่วมทำ OKR โดยไม่ได้ค่าตอบแทน เมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วนะครับ ตั้ง OKR แบบเป้าหมาย Challenge มีวิธีสร้างแรงจูงใจให้ทำ OKR ด้วยวิธีใดบ้างคะ คล้ายๆกัน คือผมผมผมชอบเวลาเราพูดบอกว่าตั้งเป้าหมาย Challenge เนี่ย เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะ เราอยากพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว ลองมองแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าใครจะลองใช้วิธีนี้ในการกระตุ้นพนักงานก็ได้ คือบอกว่าวิธีการตั้ง OKR เนี่ยช่วยให้เขาเก่งขึ้น เป็นวิธีการฝึกอบรมวิธีหนึ่ง สอนให้เรากล้าคิดอะไรท้าทาย กล้าโฟกัส กล้าทำอะไรที่ไม่เคยทำ แล้วมันจะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น ถือว่าเป็น training นะ ถือว่าเป็นการฝึกอบรมก็ได้ มองดูแบบนี้เขาจะได้ปลดล็อกความรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีลงได้นะ อันนี้บอกว่าอะไรใช้เป็นเกณฑ์ในการกำหนดว่าเป้าหมายยากหรือง่ายเกินไป เอาตรงๆ ถ้าเกิดใช้วิธีของ Google เนี่ย เราจะไม่รู้จนกระทั่งเราทำเสร็จ อย่างน้อยๆก็รอบหนึ่ง ถ้าท่านทำแล้วท่านได้ร้อยตั้งแต่ สอง สัปดาห์แรกก็ได้แล้วอย่างเงี้ย แปลว่ามันง่ายไปละ เขาบอกว่าทำเต็มที่นะ สาม เดือนแล้วทำได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเป้านั้นน่ะกำลังเหมาะกับท่านเลย เป้านั้นกำลังดีนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าตัวท่านเองนะน่าจะพอรู้ตัวเองแหละ ที่เราไม่กล้าตั้งเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยวทำไม่ถึง ซึ่งสำหรับ OKR เป็นเรื่องปกติครับทำไม่ถึงเนี่ยเป็นเรื่องปกติฮะ แปลว่าเราตั้งเป้าได้หมั่นมาก แต่ถ้าถามว่าหัวหน้าจะดูเป้าให้กับลูกน้องว่าอันไหนเขาง่ายหรือยากไปเนี่ย ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าปล่อยเขาตั้งก่อนเถอะ ถ้าง่ายเราก็อย่าไปเสริมแรงว่าอุ้ยเก่งจังได้เต็มร้อย ถ้าคุณตอบแบบนี้ไปชมเขาแบบนี้แปลว่า สมมุติเขาทำทำตั้งเป้ามาแล้วเขาทำไม่มีอะไรเลยไม่มี effort ใดๆเลยนะ ไม่มีความพยายามอะไรเลยเนี่ย สัปดาห์เดียวได้แล้ว แล้วเราไปชมเขาหลังเขาก็ตั้งอย่างนี้อีก เราเราพยายามชมคนที่แบบตั้งยากๆ แล้วได้สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วเขาตั้งยากมากเนี่ย ชื่นชม คนจะเข้าใจแล้วว่า อ๋อ การตั้งเป้าง่ายและทำได้ สอง สัปดาห์เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนให้การยอมรับ คนจะให้การยอมรับคนที่ตั้งยากมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่ตั้งยากแล้วไม่ทำนะ คือเราดูที่ Impact อะครับนะ ถัดไปคือเขาบอกว่าเอาเกณฑ์อะไรมาใช้วัดว่าผลการทำ OKR ของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็ทำได้เต็มที่แล้วมันเห็นการพัฒนา คือไม่ต้องไปสนใจว่าถึงเป้าไม่ถึงเป้า เพราะว่าถ้าเกิดสนใจว่าถึงเป้าไม่ถึงเป้าเนี่ย คนจะตั้งเป้าต่ำ ผมคิดว่าดูที่ Impact สุดท้ายครับ จะทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ แต่ Impact มันสูงมากอะชื่นชมเลย นี่นี่คือหลักการในการบอกว่าอันเนี้ยเจ๋ง คือบางคนบอกงั้นทำแค่ เจ็ดสิบ ใช่ไหมอาจารย์ แล้วจะได้ชื่นชม ถ้าทำได้ร้อยเดี๋ยวโดนด่า ไม่ใช่ครับ จริงๆมันขึ้นอยู่กับความท้าทายของเป้าอะถ้าเป้ามันได้ร้อยอะแล้วมันยากอะต้องชื่นชมมากกว่า เจ็ดสิบ แน่นอน ผมเปรียบเทียบกับกีฬานะ ถ้าเราตั้งเป้าบอกว่าเหรียญทองโอลิมปิกแล้วได้เหรียญเงินเนี่ยชื่นชมครับ แล้วถ้าเกิดตั้งเป้าเหรียญทองโอลิมปิกแล้วได้เหรียญทองโอลิมปิกล่ะ ยิ่งชื่นชมมากไปใหญ่เลยฮะ เพราะมันยากจริง แต่ถ้าเทียบกันระหว่างตั้งเป้าเหรียญทองโอลิมปิกแล้วได้เหรียญเงินโอลิมปิก กับอีกคนนึงตั้งเป้าเหรียญทองกีฬาสีแล้วได้เหรียญทอง ผมจะชื่นชมเหรียญเงินโอลิมปิกมากกว่า อารมณ์แบบนี้ครับ ท่านนี้ก็เป็นคำถามที่คล้ายๆกับที่ผมตอบไปแล้วนะครับว่าการวัดความสำเร็จของ OKR กรณีที่ทำแล้วไม่ถึงเป้าหมายระดับใดจึงเรียกว่าน่าพึงพอใจ ดูที่ Impact ครับ คือถ้าจะบอกแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดตั้งตั้งเป้าง่ายสุดๆ แล้วยังทำไม่ได้อีกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ คือต้องดู Impact อะครับว่าไอ้ที่เขาทำได้มันดีกับองค์กรแค่ไหน มันใช้ความพยายามมากแค่ไหน มันมีความยากลำบากมากแค่ไหนนะครับ อันนี้บอกว่าทำแล้วได้ประโยชน์อะไร หากตั้งไว้มันเกินความเป็นจริง ผมชอบคำถามนี้ เป็นคำถามที่ตรงดี คืองี้ เกินความเป็นจริงเนี่ย ไม่ได้เกินแบบเวอร์วังอลังการนะครับ ตั้งเป้าเนี่ยมันต้องตั้งเป้าให้มีโอกาสทำได้นะครับ คือถ้าท่านตั้งเป้าเกินความเป็นจริงว่าสมมติท่านเคยทำรายได้ได้ร้อยล้านบาทต่อเดือน แล้วท่านบอกว่าจะได้ หนึ่งแสนล้านบาทต่อเดือนอย่างเงี้ย ไม่ได้ประโยชน์อย่างที่ท่านบอกเลย แต่ถ้าเกิดท่านได้ร้อยล้าน แล้วท่านบอกว่าอยากได้สักร้อยห้าสิบล้าน มีลุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าเกินจนกระทั่งท่านรู้สึกว่ามันไม่มีทางเป็นจริงเลย เอาเอาที่มันแบบว่าพอลุ้นเขาคราวนี้คำว่าพอลุ้นเนี่ย ผมให้เกณฑ์ไว้ว่าประมาณสักครึ่งหนึ่ง โอกาสสำเร็จสักครึ่งหนึ่ง โอกาสล้มเหลวสักครึ่งหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเป็น part ที่ สอง จะเป็นการอัปเดต Personal OKR ของผมนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ Objective ข้อที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะฮะ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบอีก สี่ เล่มนะครับ ก็ถึง หนึ่งร้อยสิบหก เล่มละ อันนี้คงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ไม่ยาก น่าจะไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์นี้น่าจะถึงแล้วล่ะนะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง เขียน paper ส่ง International Journal อย่างน้อย สอง paper อันนี้ทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ วันนี้ว่าจะทำเพิ่มนะ ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะทำได้ ก็เปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ Objective ที่ สอง ครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง ตีพิมพ์หนังสือ สอง เล่มในไตรมาสนี้ เล่มแรกนี่ใกล้มากแล้วครับออยู่ที่สำนักพิมพ์แล้วนะครับ แล้วก็เขาให้ผมเขียนคำนำก็น่าจะอีกไม่นานน่าจะออกนะครับ เล่มที่ สอง ได้ส่งไปที่สำนักพิมพ์แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมวันหลังผมตีมาเป็นเปอร์เซ็นต์ความก้าวหน้าแล้วกัน ตอนนี้ก็เขียนอัปเดตไว้ว่าเออทำได้ถึงตรงนี้ละ Key Result สองจุดสอง มีคนติดตามฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน เออสัปดาห์ที่ผ่านมารวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ดาวน์โหลดต่อวัน วิเคราะห์เพิ่มนิดหนึ่ง คือที่ Podbean ฟังเยอะขึ้นที่ SoundCloud เออโทษทีครับที่ ที่ไหนวะ YouTube ฟังเยอะขึ้นนะครับ ที่ลดลงคือ Blockdit นะครับ ก็ก็มันแล้วแต่ตอนด้วยนะครับ คือ Blockdit เนี่ยอาจจะมีสถิติที่มันไม่ชัดเจน เพราะว่ามันมันมันไม่ได้มีสถิติย้อนหลัง สามสิบ วันเหมือนกับที่ Podbean หรือว่าที่ YouTube นะ แต่ว่าที่ Blockdit เนี่ยเขาก็ผมก็เอาสถิติ สี่ห้า วันย้อนหลังมานั่งดูนะครับ ก็จะมีสวิงเยอะหน่อยนะเอ่อ Key Result สองจุดสาม มีองค์กรใช้ OKR ในโครงการ OKR Consulting Project อีก หก องค์กรเพิ่มขึ้น ต้องเรียนแบบนี้จริงๆ ยังไม่ได้ประกาศลงไปในเพจนะครับ แต่ว่ามีหลายองค์กรมาขอให้ผมเป็นที่ปรึกษาก็เลยส่ง ส่ง รายละเอียดไปให้แบบส่วนตัวนะ คือคือเดี๋ยวจะมีนัดประชุมนัดคุยกัน ก็ก็เลยยังไม่ยังลังเลไม่ไม่ได้ประกาศประกาศ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสองสองสามที่ที่ติดต่อมา เดี๋ยวเกิดเขาล็อกไว้แล้วว่าเดี๋ยวคุยกับเขาก่อนนะ เดี๋ยว ผมผมจะได้ประกาศถูกอะว่าจะรับได้อีกกี่บริษัทอะเพราะว่าจะกะรับไม่เกินอีกหกบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอรอดูผลอันนี้สักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวคงประกาศเร็วๆนี้นะ ก็เอางี้แล้วกันสำหรับท่านที่สนใจอยากจะให้เข้าร่วมโครงการที่ปรึกษาเนี้ยแต่มันมีค่าใช้จ่ายนะต้องต้องเรียนไว้ก่อนนะครับ เพราะทำภายใต้คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ท่าน inbox มาหาผมได้นะ แล้วเดี๋ยวผมบอกให้ ถ้ามันเต็ม หก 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 บริษัทแล้วก็คงไม่ได้ไปประกาศรับเพิ่มนะครับ โอเคเอ่อ objective ชุดที่ สาม ครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับเอ่อ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมให้ได้ หนึ่งพัน กิโลเมตร หนึ่งพัน กิโลเมตร คือตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตอนนี้วิ่งไปได้แล้ว เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ ก็เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาพอสมควรนะ เอ่อ Key Result สามจุดสอง น้ำหนักตัว เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สัปดาห์ที่แล้ว เจ็ดสิบแปด ลดลงได้ หนึ่ง กิโลนะ แล้วก็ Key Result สามจุดสาม อยู่กับครอบครัวลบได้สะสมได้ครบ หนึ่งร้อย วัน ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเก้า วันนะ สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้เพิ่มเลย เพราะว่าทำงานทุกวันเลยนะ มันอาจจะมีบางวันทำประชุมบางวัน สอนบางวันอะไรเงี้ยนะครับ ก็แต่ว่าร้อยวันตั้งแต่ต้นปีนะ มันเหลือแค่ เอ่อ สิบเอ็ด วันเอง ก็ไม่น่ายากเกินความสามารถหรอกนะครับ โอเค คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เหมือนกับทุกครั้งนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.